เปิดภาพแม่ทั้งสองคนของใหม่ดาวิกาค่ะ เป็นซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยนะคะสำหรับนางเอกหน้าสวยหุ่นเป๊ะใหม่ดาวิกา ตอนนี้เนี่ยมีผลงานออกมาให้แฟนคลับติดตามกันอย่างมากมายค่ะ ยิ่งตอนนี้เองและก็เฉิดฉายความสวย ในบทบาทของนางวันทองที่หลายคนยกนิ้วให้กับการแสดงของเธอว่าเก่งจริงๆแล้วค่ะ ไม่แปลกเลยว่าทำไมถึงอยู่วงการได้นานขนาดนี้ และยิ่งความสวยเธอเนี่ยก็มีแต่แบบว่าปังขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับใหม่นั้นเธอเป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียมค่ะ คุณแม่ของเธอเป็นชาวไทย ชื่อรัตนากรโฉมยง ส่วนคุณพ่อเป็นชาวเบลเยียม ชื่อว่าแดนนี่ฮอนเน่นั่นเอง แล้วก็สำหรับชื่อเดิมของเธอนะคะก็คือดาวิก้าค่ะ มาจากชื่อนางเอกภาพยนตร์รัสเซียที่คุณพ่อเขาชื่นชอบมากๆเลย ส่วนชื่อเล่นเธอชื่อว่าใหม่มาจากชื่อของใหม่เจริญปุระนักร้องที่คุณแม่ชื่นชอบค่ะด้านการศึกษาเธอคนนี้เองนะคะก็ศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตหลักสูตรนานาชาติ และถึงแม้ว่างานจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องเธอเองก็มีความมุ่งมั่นในการต่อปอโท จนวันนี้เธอทำได้สำเร็จแล้วเลยค่ะ เป็นมหาบัณฑิตจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองแม่ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วค่ะ ในช่วงสงกรานต์นะคะ นางเอกสาวเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปเป็นแบบว่าวันช่วงเทศกาลแห่งความสุข เอาฤกษ์เอาชัยโดยการรดน้ำดำหัว คุณแม่ลูกสาวที่น่ารักของแม่หมวย ก็มีพวงมาลัยมาไหว้พร ขอพรกับคุณแม่ แล้วก็แม่ลูกเนี่ยเขาใส่เสื้อเป็นแบบทีมที่มีสีสันเหมือนกันดูสวยมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงคะ มาติดตามชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ